ยังอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปที่ชัยภูมิแน่บัดนี้ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาฝายครับมอบความรักแก่เด็กน้อยนักเรียนให้ได้อิ่มครับก็คืออิ่มอย่างตีอิ่มท้องว่าสันว่าในมือโอกาสวันแห่งความรักครับ
ค่ะ
ที่โรงเรียนบ้านช่อระกาหมู่ที่เก้าครับตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิมีเด็กน้อยนักเรียนกว่าสองร้อยห้าสิบหกคนครับพันตำรวจเอกสรวิทย์ว่าอินนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนาฝายเจ้าหน้าที่อาจารย์จากมอราชภัฏชัยภูมินำข้าวต้มหมูสับแซนด์วิชว่าสันว่าไปเลี้ยงเด็กหน่อยในมือวันวาเลนไทน์นะครับนี่ละโอ้เป็นโต๊ะจีนพากันกินโอ้เป็นแต่แซ่บตลาดนะเนาะ
ค่ะ
พากันเลี้ยงแถวกันไปรับนี่แหละความสุขในวันวาเลนไทน์อย่างท่วนทั่วหน้ากันนี่แหละนะครับ
ค่ะ จักโต๊ะจักคนนี่
สองร้อยห้าสิบหกคน
หมดโรงเรียนติ
แม่น
อ๋อ ค่ะ ท่านนายกเพิ่นได้บอกว่าในวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาเนี่ย ให้ได้เป็นการเริ่มต้นความรักด้วยโครงการอาหารเช้าเพื่อน้องอิ่มท้องสมองใสเพิ่นว่า
อืม ครับ
ถ้าเด็กน้อยบ่ทานอาหารเช้าเนี่ยมันสิเฮ็ดให้สมองตื้อเรียนหนังสือบ่เก่งเพิ่นว่า
อืม
เพราะนั้นเพิ่น
หาหาหาเดี๋ยว
<laughs> เพราะนั้นเพิ่นก็เลยเลี้ยงอาหารเช้าเนาะ พ่อแม่ผู้ปกครองนี่ก็ฟ้าวไปเฮ็ดงานก็เลยบ่มีเวลา ผู้ลางคนเด้บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกเนาะ
อืม
มื้อนี้ท่านนายกได้โอกาสดีก็เลยนี่ล่ะพากันมาเลี้ยงอาหารเช้าน้องๆเนื่องในวันแห่งความรักค่ะ
ครับ
ได้จัดงบประมาณมาให้แต่ละโรงเรียนนี่ล่ะเพิ่มค่าอาหารเช้าตามจำนวนของเด็กน้อยแต่ละโรงเรียน เริ่มโครงการนะคะ มีอาหารเช้านี่ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ ก็คือเพิ่นคล้ายๆว่าคลิกออฟมือนี่ล่ะ
ครับ อืม
เอาเข้าไปเลยสนับสนุนลงไปนะคะ เนี่ยผู้หนาเขาเป็นกระสอบกระสอบมาเลย
ครับ
ซอยเรือกันไปนะคะ เนี่ย
ครับ
โอ้ยโต๊ะจีนสวยงามเลย มีหอดขนมแซนด์วิชผู้น่ะ
อืมพากันได้กินอิ่มแล้วก็พากันตั้งใจเรียนมานี่
ค่ะ
หยอกกันมานี่ ตีกัน
สมัย สมัยเฮาคือ
<laughs> ญาติ
สมัยเฮาคือบ่มีจังซี่แน่นอนหรือจังใด
จะว่าสมัยเถอะ
เอาติ <laughs>
มันคือจังเก่าคัก
เอา